ใช่มัน
คนละภาคทางกับเพื่อนเจ้าอีกแล้ว
อ่า
เพื่อนของอ่าน้องน้ำ
อืม
ถ้าว่าทั้งพอผมมีทางไปเนาะคือ
อืม ได้ได้
ได้เนาะ
อืม
อืม ประมาณอาทิตย์หนึ่งเต้
มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
โอ้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่เบิร์ดสุขุสุคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางประเทศทางโลกยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ มอง ทางเขานี่แหละพี่น้องเลยอยู่ อ่า เดินอยู่ดินของ ตู้อเรียเพิ่นเนาะพี่น้องฝนตก โอ้เสาเพิ่น สิบน้ำสิบร้อยบ่อยเนาะ เพราะว่า เมื่อคืนนี่น้ำเจิงเลยพี่น้องเลย แบบ โอ้เนาะ ย่านแต่เวลาอัน ฝนตก ผัดปูเพื่อนเนี่ยฝนตกนี่ น้ำสิบ่ท่วมเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าอัน ว่าน้ำเห็นอ่าตอนที่เมื่อวานนี่นะ ตอนมันตกแห้งนะน้ำแบบ ท่วมเลยนะพี่น้องเลยเนาะฮะแล้วก็ ลุงหนวดก่อน สิเข้าไปหา ทางอ่า พ่อหลานน้อยเนาะพี่น้อง หนวดก็สิไปถามเพิ่นว่า อ่าเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเนาะเรื่องของน้ำอ่า เพิ่นเฮ็ดทั้งอันเฮือนของ อิหยังน้องน้องหลานน้อยเนาะ ว่าเพิ่นสิแล้วจักมื้อเนาะพี่น้อง หรือว่าประมาณจักมื้อจักมื้อเนาะ ก็สิได้อ่า จองตัวเพิ่นไว้เนาะถ้าว่า เพิ่นแล้วไว้ ก็ดีหรือว่าแล้วจักมื้อจักมื้อเนาะก็สิ ก็ถามเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องว่า แนวใดก็เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ อ่า สิแล้วอีกจักมื้อเนาะหรือว่าอาจสิทิศหนึ่งทิศปลายหรือว่าแนวใดเนาะหรือว่าอาจสิมื้อ ห้าหกมื้อก็ว่าไปเนาะจังไดก็เดี๋ยวจังไปโอ้ไปล้มกับเพิ่นเนาะก่อนจะเข้าไปก็เอาลุงหนวดก็สิให้เบิ่งหม่อง เนี่ย ตู้อาเรียเนาะพี่น้องก่อน อืมน้องพี่น้อง เมื่อคืนนี่ เดี๋ยวเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะมันกลับมืดเลยเนี่ยแหละ มันตก น้ำโอ้ <laughs> เจิง เจิงเลยนะพี่น้องไอ้แถบนี่ แบบเจิงแบบ อ่า ถ้าฝนตก ถ้าผู้เคลื่อนฝนตกนี่น้ำสิบขังบ่เนาะนี่ไว้ได้เนาะ โอ้เสามันมีจากเสาเนาะ สองสี่ หกโอ้เก้าเสาเนาะ เสาเก้าเสาพี่น้องเพิ่นสิจักเม็ดเด้เนาะ ไม่ตอกกอกตาเพิ่นพ่อบ่ได้บ่เนาะนี่ไว้ได้พี่น้องเลย นี่หอยมอง น้ำ ข้างๆอยู่เลยพี่น้องป้าเด็กน้อยดินกันหอย มีแต่หอยเด็กน้อยเขาดินกี่ตมพี่น้อง เพราะว่า น้ำมัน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 เป็น อ่าไหลมาจากข้อยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ เทิงเป็นธรรมดา เนาะ ก็ต้องเฮ็ดคลองเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลองให้หยังก็ยัง หาอ้อมเพื่อนได้จังสิได้เนาะถ้าบ่เฮ็ดคลองนี่น้ำท่วม เป็น <laughs> คิดว่าท่วมแน่นอนพี่น้องเอ้ยเอาแล้วก็เฮาไปเบิ่งไป ทางพ่อของเรา ของน้องหลาน้อยเนาะเห็นเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อกี้นี่ก็เอาเดี๋ยว สิเข้าไปตามไปไทยเพิ่นก่อนบาดนี้ พามา มาบาดนี้ใส่ ชุดฟ้าเต็มยศเลยพี่น้องไปจังไดเด้เนาะ
ไฟแล้วมัน
ฮะ
เฮ็ดงานอยู่หั่นละ
โอ้ ไปเฮ็ดเวียกวะ
อืม
อื
ให้มันแล้ว
ม ให้มันแล้วเตี้ย
อืม
อ่ะลูกขอติดไม้ได้พอเด้อ
ใช่จ้ะ
อ๋อ ไปอ่าจะค้นนี่นะ
ช่องนั่นแหละ
อ๋อครับ
อืม
อ่าลูก อ่าอะไรเนาะ
เรียกเออ
ชายเพื่อนพี่น้องเลย อันนี้มากินข้าวเที่ยง
เรากินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงแต่บ่ายเนาะ
อืม
อ่าเฮ็ดเอาเลยใช่น้าเพิ่นโทษโทษ อันเรื่องเฮ็ดอันห้องน้ำนั่นหาเฮ็ดมื้อแรกกันบ่ อืมประมาณถึงมื้อแรกพอ
มองที่หนึ่งแล้ว
โอ้ประมาณอาทิตย์นึง
อืม
แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน
เรียบร้อยอืม
อืม
ไปในถกไป
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
อืมใช่ใช่
บ่มีคิวมีหยังบ่
ฮะ
บ่มีคิวต่อบ่
บ่มีแล้ว
บ่มีบ่ ว่าเขาว่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะอ่า ลูกน่ะจะขอ จะขออ่าจองตัวเจ้าไว้ เฮ็ดห้องน้ำบ่ได้ไกลดอกบัดนี้
จ้า อืม อยู่ใช่มัน
คนละภาคทางกับเพื่อนเจ้าอีกแล้ว
อ่า
เพื่อนของอ่าน้องน้ำ
อืม
ถ้าว่าทั้งพอบ่มีทางไปเนาะคือ
อืม ได้ได้
ได้เนาะ
อืม
อืม ประมาณอาทิตย์หนึ่งเต้
มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
โอ้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
มื้อนช่องช่องเบื้องมืออีกช่องแล้ว
อืม
ยังคาแต่โบกกันนั่น โบกกับผู้เทหัน
อืมเจ้าเฮ็ดอันอันห้องน้ำกว้างเท่าใดไหมอ่ากว้างกว้างจักเมตรอ่ะ
ช่องช่องเม็ด ช่องเม็ดห้า
สองเมตร สองเมตรห้า
อืมช่องเม็ด
สองเมตรห้าคูณสองเมตร
อืม
อืมก็ถือว่ากำลังดีเนาะ อืม พอดีแล้ว เดี๋ยวนั่นก็ ทั้งลุงหนวดหรือว่าลูกตัวลูกเองเนี่ยเนาะจะได้จองตัวพ่อไว้เลย
เจ้าเจ้าเจ้า
เนาะก็พอดีแล้วจังบ่หึงเนาะ
อืมอืมอืมเจ้าเจ้า
ประมาณอาทิตย์หนึงเพิ่นว่าเนาะพี่น้องก็ได้พี่น้องฮู้ได้ทราบเนาะถ้าว่าบ่ทันได้ลูกลูกก็สิบ่ได้ไปหาผู้อื่นนะพ่อ
อืมเจ้าเจ้า
เนาะอยู่นี่ก็เพิ่นก็ใกล้แน่พี่น้องเอ้ยพ่อกับคือว่าเพิ่นก็เป็นสร้างเนาะ
อืม อ่าเจ้า
เบิ่งพี่น้องเฮือนนี่เนาะ อันนี้ก็อันนี้คือเป็นเฮือนของที่ว่าฝีมือของพ่อเฮ็ดเองเลยเนาะ
เออให้เองนั่นนี่
โอ้พี่น้อง อันนี้คือเป็นทั้ง ฝีมือทั้งพ่อประเทศเองเลยเนาะ เพิ่นก็ถือว่าบ่ย่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮินมั่งเฮินเฮินไม้ในหลายลังเลยเห็ดเช้าได้เช้าสามสิบลังเลยเห็ด
โอ้เพื่อนใหม่นี่นะ
เฮินไม้ อ่า
โอ้
เพื่อแต่ว่ามาแต่เดี๋ยวนี้พักเลยวันหนึ่ง
อืม
ค่าค่ามันนั่นเขาเฮ็ดมันนะพัก ค่าเฮ็ดมา
อืม
ไล่ได้ทำแนวมันจะเดิน
ส่วนมัน
พอแสดงว่าพ่อนาน้อยบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าพ่อนาน้องนาน้อยเพิ่นก็บ่เคยเปิดเผยจักเทื่อเนาะว่าพ่อเป็นสร้างพี่น้องเว้ย
อืม เจ้า
อืมเพิ่นหาสิฮู้ ลุงหนวดก็หาสิฮู้เนาะว่าเพิ่นเป็นสร้างที่ว่าเป็นสร้างประจำบ้านก็ว่าได้เนาะ
เพราะเฮ็ดแนวนี้แหละ
อืม
จังเลี้ยงลูกได้คันบ่เฮ็ดแนวนี้เลี้ยงลูกบ่ได้
อืม อื
หาน้ำมูน้ำคู่เลยก็หากินแห้งเองนี่
ม อืม ก็ แสดงว่าพ่อก็เป็น เอ่อหาอาชีพเฮ็ด เฮือนเฮ็ดซ่านก่อนหน้านั้นเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ
เจ้า เจ้า
อืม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 เพราะว่าทั้ง น้องหนาน้อยก็ฮู้จักลุงหนวดก็ฮู้มาแต่โดนนั่นแหละแต่ว่า
อืม
ก็เพิ่นก็บ่ได้เคยเว้าให้ฟังเนาะว่าพ่อเป็นช่างพี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาชื่อออกมันต้นออกกล้วยเลยเราเลยพัก
โอ
มันเมื่อยเลยพักเลยพา
้
โหจูเฮ็ด
ลูกให้เต้าเฮ็ด
นางนำมันก็น้องนำก็ เขาจักมัดจูนั่นเขาเฮ็ดมื้อนั้นเมื่อขึ้นเฮือนนั่น
โอ้ โดยอันช่างแหล่แม่นบ่
เออ
อืม
จากแลน ลูกคอยนี่พอลุงเฮาพอกองนึง
อืมหากหากเจ้าเฮ็ดนี่มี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 สร้างจักคน แบบ
ช่องสามคน
โอ้
อันนี้ช่องคนเฮาเฮ็ด
อ่าอันนี้มืออ่าเอิ้นว่าจังไดเพิ่นลูกมือเนาะ
เออ
ลูกมือพอได้
อันนี้ให้มันตักชิมังซื่อๆชง
อันนี้ละเพิ่นให้
เฮาเอ็ด
อันนั้นเก็บมาอย่าง ดินบล็อกชื่อคนบ่ได้
ให้เก็บจับเออ
อืม
เป็นนะ
เฮาเอ็ดอืม
ว่าง่ายลูกมือพอได้อ่าจับใส่เนาะพอได้ใส่อ่าซอยเบามือเฮาเล็กหน่อยเนาะ
เออ อืมนั่นอ่า
อีกอย่างเพิ่นก็ อยู่เฮือนก็อยู่ซื่อเนาะบ่มีแนวเฮ็ด
จ้าจ้า อืม
จักสิเฮ็ดหยังเนาะพอได้ให้มีรายได้
มันมีเวียกเฮ็ดให้มันเฮ็ดนำ
อืมพอได้มีเพิ่นมีรายได้เนาะ
อืม
อันเฮ็ดคุณเจ้าเฮ็ดอันนั้นน่ะนะ ค่าสร้าง อ่า เท่าไหร่นะเจ้าคือว่าสี่ล้านบ่
เออเจ้าสี่ล้าน
อืม ครับ คือตอนแรกลูกว่าจะขึ้นหาทั้งพ่อขึ้นแหละพอดีพ่อมาก่อนเนาะมากับพ่อคนอยู่นี่เลยเอาอยู่นี่เลยพี่น้องเลยกระจอเลย
อืมเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
ฮะเนาะกะ
อ่าเจ้า
ทั้งพ่อเพิ่นกับพ้าวพี่น้องเลยพ้าวเพิ่นเร่งให้มันแล้วเนาะ
อืมฟ้า อย่าทอกคาดเนี่ยฮะอย่างเช้าหนึ่งนั่นแล้วให้มันแล้วเช้าหนึ่งนั่นก็อย่าทอกคาดมื้ออื่นก็
อืม
ให้ทันเวลา
เราไม่ยังเคยมาบ่เห็นเราจักเทื่อคันเราบ่ได้มีเวียกไปเฮ็ดแล้วเราไปเฮ็ดชวนเราบ่ได้พัก
อื
พักตะเวนแล้วไปดอก
ม โอ้เนาะ
บ่เห็นได้กินได้ยากนะเฮ็ดซำนี้ก็ยังทุกข์คือเก่ามันบ่มี
<laughs> เฮ็ดพอได้อ่าจุนเจือในครอบครัวเนาะคำบ่เฮ็ดแห้งแล้วเนาะ
อืมอืมเจ้าเจ้าเจ้า
บ่เฮ็ดมันยังโอ้ยว่ะ
คันบ่เฮ็ดแฮงบ่มี
หาสากะท่านลูกบ่รบกวนเด้อ
อ๋อเจ้าเจ้า
คำว่าคือ
เอ้าน้องอัน
อืม
เนาะก็คือว่าเนาะกะ ลูกก็จะได้จองคิวทั้งพ่อไว้เลยเนาะเพราะว่า
แม่เจาะในหาดาวไอ้เจาะใน
เพิ่น เพิ่นก็
ดาวชูแล้วก็ตกคือเจาะ
เนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อ
ใช่ใช่ใช่
เด้อเด้อเนาะนี่เป็นทางพ่อของน้องหลาน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
แจก็มี ว้า ก็มีกระเจ
อ้าว
เอาได้แค่
เดี๋ยวได้บาทสิขับรถไปเฮ็ดเวียกบดกระแจไว้เทิงเฮือนเอาพี่น้องโอ้ยกูจักสิว่าจังไดบาทนี่ <laughs> ความฟ้าวฟ้าวพี่พี่น้องเราฟ้าวอยากให้มันแล้วเนาะ
ข้าวข้าว ให้มันเร็วงาน
อืมนี่
ชูได้ก็ตกชูนะ
<laughs> เอาเอา ฟ้าวแล้วก็ได้น้อยอยากให้มันแล้วโอ้พี่น้องไปละ พอของน้องหลาน้อยเนาะ อ่า ฮะแล้วก็ไปหาทั้งตู้เลี้ยต่อเนาะพี่น้องเลยว่า เป็นเพื่อนอยู่ซ่านี่บ่เนาะ อืม นี่ มาหมองเดินทางขึ้นเฮ้อ ไปทางใดเนาะบาทนี่พี่น้องตู้เลี้ย นี่แหละสาเหตุที่ว่าน้ำมันไหลลงไป น้ำเป็นเนินพี่น้องเลย อืม เนาะเป็นเนินก็น้ำ ก็เลยเจิง น้ำมันดาเนาะต้อง เลาะ ขุดคลอง เอามาทางนี้บาท เพราะเดือนของประตูทะเลีย บาทนี่
ทั้งบอก
ก็ พักเห็นอย่างใส่เด้บาท เฮ้ย
โอ้ย
เห็นอย่างน้อยบาทนี่ เฮ้ย เออเห็นเด็กตู้นะ
โดย
เห็นยังนะโอ้สบายดีนะตู้เด้อ
โดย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 
ว้าเบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งกำเนี่ย
เอาเอาเอา
ใช่นะ
เข้าเข้า
พี่น้องเอ้ย อืม อ่ายังเฮือนครัว
โดย
กับหม่องนอน
โดย
ยังอยู่หม่องเดียวกันเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ได้ยังกินไหน
นี่ลูกน้อยกิน
ฮะ ประตู
โดย
ได้ยังได้ยังมากินกับข้าว
เอออาหาร
อาหาร
เออ
ใส่เบิ่งเบิ่งกันเนี่ย โอ้สบายดีเด้ออ่าหล่าเด้อเด้อ อ่าสบายดีนะครับ เด้ออ่าอันนี้เป็นทั้งลูกของประตู
โดย
บัดสอง
โดย
โอ้
ไปกับคนนึงไปกับแม่ไปหาลูกไม้
โอ้เนาะเขาครับ ลาบซีน
โดย
โอ้ใครซื้อมาให้นี่
นี่อายแฉก
ไอ้เสียง
โดย
เออ ไอ้เสียงพี่น้อง
เอาเอาอายแฉก
เออเอาเออ เนาะเป็นไงฝนตกเมื่อคืนตุ
โอ้ยมอดนี่
ฮะ
นอนมาหลับเลย
นอนมารับเลย
เลย
โอ
นี่ก็เพือกหมด
้ เปียกไปเลย
โอ้ย
โอ
เมีย้เฮากะกะลูกเฮาพุ่นไป
ไปทางไหน
เพื่อนผู้ชายคนเพื่อนกามัน
โอ
ป๊อป้อี ย่างที่เดียวเฮานอนอยู่นี่
อืมเมียปบไปอยู่เฮือนอัน เฮือนของหลานน้อย
โดย
โอ
เฮา
้
บ่ได้ปะแล้วเขาอยู่เฮือนเฮานอนอยู่โดย
ป้าบ่ได้ โอ
ปะอะไร
้ป้าบ่ได้เนาะเขาอยู่เฮือนเนาะ อื
เมียเฮากับลูกเฮาไปหมด
ม
พอเดียวเฮานอนอยู่นี่
โอ้ยังไงไม่เฮือนไม่ซานครบแล้วบ่ไม่มีคนมาแจ้ง
โดย
ข่าวดีแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังบ่มีติ
โดย
แจ้งข่าวดีเรื่องไม้เรื่องตอกอันใด
โดยยัง
แม่นบ่เจ้าคิดดีๆ
ยัง
ยังบ่มีใครบอกนะ
โดย
โอ้ยังบ่ได้ติ
โดยยังไม่ได้
แม่นบ่เนาะเอ้าบาดนี้ ประตูเพิ่น แม่นบ่ประตูบ่แต่บ่มียังคือจงสิมีแท้
โดย ยัง
ฮะ
ยังว่ามีไม้นี่เออเอามาไม้นี่ เฮ็ดเฮือนเลย
เอาไม้มาให้เฮือนเลย
โดย
อืม
นี่ก็บ่มีไม้
บ่
เวลา
โอ้เสาได้เสาติ
โดยชาว ชาวตังก็บ่ยัง
อื
ยังแต่
ม
ไม้ตังนี่แหละ
บ่ได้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 จากเสาน่ะ
โอ้ยเฮาลืมแล้ว
ฮะ ลืม
โดย
<laughs> อ่ะเราพี่น้องมันจำได้เพิ่นว่าเนาะเพราะว่าการพี่น้องไอ้ก็ หาศิลมาลงแต่เสา เนาะพี่น้องเสาเก้าต้นพี่น้องเว้ย อืมทางประตูเพิ่นก็ได้เนาะ อ่าคำ ประตูก็ โอ้อันนี้ ทางบ่อเสียงซื้อมาให้เนาะ
โดย
เป็นลาบซีน
โดย
อืมเมียไปไปยังน่าเจ้ากินนี่
ไปไปหาลูกไม้
หาหน่อไม้
เออถ้า ให้อ่อนไอ้เสียงเอามือกิน
โอ
บ่ได้
้มือได้นะมือได้นะ
เพิ่นมาคือ เมียเฮามาคือ หา ผักอ่อนเพิ่นเลย
โอ้มาแต่ฝากเอาให้มือเลย
โดย
ยามได้ท่านยามได้เพิ่นเพิ่นสิมาปัน
คือมันไปคือภาคเลย
โอ้ ฟ้านกสงสัยมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องก็จะได้กิน
โดย
<laughs> มีไผแล้วเขามาหาประตูมื้อนี้
โดย
มีจักคนเขามาหาประตู
แน่ ผู้หนึ่ง
มีผู้หนึง
โดย
ผู้หนึง ชื่อหยัง
ชื่อเบา ทอง
พอทอง
โดย
โบ้ไปเลยประตูบาดมีคนทีมงานลงหน่วยบ่ได้มีคนชื่อทอง ทองนิสัยนึกดีๆเบาเสียงเอา
เออว่าเสียงกะ
แล้วก็นึกนึกไพ่ซื้อเสาให้เจ้าเอา
ก็มันมาบอกเฮาวันนี้จะไปยังหาไม้ก่อนเฮาบ่ได้ลืมเฮาสื่อมัน
เอออ่ะเนาะเหมือนว่าบุญสารวัตรบ่
เออโดย นั่นแหละ
เนาะประตู
มันว่าไปเออไปยังเตะไม้นี่บอกก็ไปยังไม้นี่โอ้ไปหาหาก่อน
อื
เออกันได้ไม้นี่ก็จะตั้งเฮ็ดบ้านใดบ้านใดเจ้าจะตั้งไปเบิ่งก่อน
ม โอ้ทางเพิ่นยังสั่งไม้
โดย
โอ้ไม้ธนมา
โดย
โดยโดยอ่าเนาะพี่น้องอ่าเอาเอาเอาให้ประตูกินข้าวเด้อ
โดย
กินข้าวกินน้ำเนาะนุ่นหนวดก็สิได้อ่าขอไปทั้งอ่าบ้านอื่นต่อเนาะพี่น้องเลยขอเอาการล่ำลาเด้อเนาะพี่ตู้เนาะ
โดยโดยโดยเออไปมาเลย
โดยสบายดีสบายดีตู้เนาะดีๆมีแห้งเด้อตู้เด้อเด้ออ่าฮะเนาะพี่น้องกะพ่อกับประตูอะไรกะตามความเข้าใจลำบากเนี่ยนิดนึงต้องใส่ลามเด้อพี่น้องเด้อว้าวกะทักชิ้นหัวกะสิว่าในพี่น้องประสานงานกันก็บ่ค่อยจะนั่นปานใดเนาะพี่น้องเอ้ยถามอย่างแล้วก็เว้าไปอย่าง ถามเรื่องอ่าไปมาแจ้งเรื่องนั่นนี่ก็แล้วว่าว่านั่นว่าไปคนละทางเลยพี่น้องเลยผู้หนวดก็เลยเอ่อว่าต่อบ่เป็นเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็จะขอล่ำลาเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ลุงหนวดเข้ามาอ่าหาท่านพ่อดาน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเรื่องถามมาจองตัวเพิ่นเรื่องช่างเรื่องเฮ็ดห้องน้ำเฮือนน้องน้ำเพิ่นเนาะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าบ่มีอย่างไรเนาะก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายร่ำรวยเงินทองเฮงปังๆเบิดจุกูจุคนเบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางน้องหนวดเด้อเพื่อน้องหนวดจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ๆให้ทางเพื่อนพี่น้องชี้ได้เบิ่งกันซุ่มกันไปเรื่อยแต่คลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย